สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โบสถ์ชื่อว่า Nedre Eiker kirke กับบรรยากาศติดลบ 2.5 องศานะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่มีหิมะตกนะคะ ก่อนต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆเมืองดรัมเมนนะคะ ว่าตอนช่วง winter time เนี้ยบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปกันเลยดีกว่าค่ะ บรรยากาศภาพนี้ก็จะเป็นถ่ายจากฝั่งหนึ่งไปถึงเมืองเมียนดาวนะคะ จากโบสถ์ก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามสะพานไปอีกฝั่ง เป็นเมืองเล็กๆ ชื่อเมืองเมียนดาวนะคะ ซึ่งมีแม่น้ำ มีสะพานข้ามทั้งสองฝั่งค่ะ ตอนนี้บางจุดก็จะน้ำจะเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็จะมีหิมะตามถนนนะคะ เกาะตามต้นไม้ ตอนนี้ยังไม่เยอะมากนะคะ คาดว่าก่อนคริสต์มาสจะมีเยอะกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เราย้อนกลับเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ชื่อเมืองโซบารุเกวะนะคะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน เดินไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ภาพบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนกลับก็หนาวมากนะคะ ต้องใส่ถุงมือแบบหนาแล้วก็เสื้อกันหนาวหนามาก วันนี้ก็มีให้ชมเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปมาให้ทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยค่ะ